สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่องบุตรเขาใหญ่สาย 2นะครับ เช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมนกต่อนะครับ นี่นะครับเสียงขันยูนอยู่นี่นะครับ ขันยูนหนึ่งกุกอยู่นี่เป็นเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ ตื่นเช้ามานะครับ ก็จะได้ยินเสียงของเขานี่นะครับ เจ้าหนึ่งเพชรนะครับ ตุกต่อตัวหลักนะครับตัวเก่งๆของผมนะครับ แล้วก็จะให้อาจารย์ทุกท่านชมบรรยากาศด้วยครับ นี่นะครับที่สาย 2นะครับ มืดครึ้มนะครับวันนี้ครับ เหมือนจะมีผลหรือเปล่าครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ นี่นะครับช่วงเช้าๆนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับนกต่อตัวหลักของผมนะครับ ก็จะมีขันยูน เรื่อยๆนะครับ มีขันยูนมีเรียกนะครับ ตัวนี้เป็นนกต่อตัวหลักของผมนะครับ เป็นเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ ตัวเก่งๆเลยนะครับ นี่นะครับ เสียงเขาก็จะประมาณนี้นะครับ จะให้อาจารย์ทุกท่านฟังเสียงขันยูนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเสียงขันโยนเขาก็จะประมาณนี้นะครับ อาจารย์ท่านใดชื่นชอบเนาะ นกตัวเก่งๆนะครับ วันนี้เป็นนกคูหนานะครับ ขาลมก็ พอได้ฟังอยู่นะครับ ผมก็เปิดแบ่งอยู่นะครับตัวนี้ครับ อาจารย์ท่านใดชื่นชอบกำลังมองหานะครับ นกต่อไปเล่นนะครับ นะครับใกล้จะเปิดฤดูกาลต่อนกเป็นทางการแล้วนะครับ ผมก็แนะนำเลยนะครับนกต่อ เจ้าหนึ่งเพชรนี่นะครับนกต่อเก่งๆเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชม นกต่อ ของผมอีกหนึ่งตัวนะครับพาครับผม นี่นะครับหลังจากที่ชม นกต่อตัวหลักนะครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมา ฟังเสียงนกต่ออีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ครับเจ้าสองนะครับสองกุกเต็มนะครับ นะครับเสียงเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมลงแหว่งไปเมื่อวานนะครับตัวนี้ครับ อาจารย์หลายท่านบอกว่าไม่ได้ยินเสียงนะครับ นี่นะครับเสียงของเขานะครับ สองกุกเต็มนะครับ เล่นง่ายนะครับตัวนี้ครับก็ ทั้งพะเนียดนะครับแล้วก็ ต้นไม้สายไฟแล้วก็ลงดินก็ได้นะครับกระโจมก็ได้นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมก็เปิดแบ่งอยู่นะครับอาจารย์ท่านใดชื่นชอบนกสองกุกเสียงกลางเนาะ ก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ นี่นะครับเสียงของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมก็จะให้อาจารย์ทุกท่านฟังเสียงขันโยนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เสียงขันโยนของเจ้าสองก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นนกสองกุกเต็มนะครับ เสียงกลางพุ่งๆ เสียงกลางเปิดๆนะครับ ตัวนี้ผมก็เปิดแบ่งอยู่นะครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานกต่อไปเล่นนะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ตัวนี้เล่นได้ทั้งวันนะครับ ขาลมก็มีให้ฟังเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ วันนี้อากาศที่สายสองก็มืดครึ้มนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ทุกท่านชมบรรยากาศไปด้วยเนาะ นู่นนะครับ เจ้าหนึ่งเพชรจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ขันโต้กับเจ้าหนึ่งเพชรอยู่นะครับ นะครับ นี่นะครับเจ้าสองนะครับ เสียงขันโยนของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ตื่นเช้ามาเขาก็จะได้ยินสองตัวนี้นะครับ ขันโต้กันไปโต้กันมาอยู่นี่นะครับ เจ้าสองกับเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ หลักๆเลยนะครับของผมนะครับ แล้วก็จะมี เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมเจ้าเอเชียอีกนะครับ ก็กำลังผึกนะครับสำหรับเจ้าเอเชียเนาะกำลังเป็นผึกเข้าพะเนียดนะครับ ไปครับผม นี่แหละครับเจ้าเอเชียนะครับ นะครับ เสียงคูของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ คูใส่กับเจ้าเอเชียนี่นะครับ เสียงตัวโตนี้จะเป็นเจ้าเอเชียนะครับ ตื่นเช้ามาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนั้นจะเป็นเจ้าสองนะครับสองกุกเต็มนะครับ นะครับวันนี้ก็จะให้อาจารย์ทุกท่านนะครับ ฟังเสียง แล้วก็ฟังเสียงนกต่อตัวหลักๆของผมด้วยนะครับ3ตัวนะครับ นี่นะครับเสียงเรียกของเขาครับเสียงเรียกของเจ้าสองนะครับ ก็จะดูรันหน่อยนะครับสำหรับ เสียงเรียกของเจ้าสองนะครับ เจ้าสองนี่เข้าขั้นเป็นนกต่อแล้วนะครับ เก่งแล้วนะครับ แต่สำหรับเจ้าเอเชียนี่ก็ยังฝึกอยู่นะครับฝึกเข้าพเนียดอยู่นะครับ นี่นะครับเสียงเรียกของเจ้าสองนะครับ โอ้นะครับเจ้าหนึ่งเพชรนะครับเจ้าหนึ่งเพชรนี่ขนจะเต็มแล้วนะครับ สิ้นเดือนนี้น่าจะเล่นได้นะครับสำหรับเจ้าหนึ่งเพชรเนาะ โน่นนะครับเสียงเรียกของเขานะครับ นะครับเจ้าสองนะครับ เรียกเสร็จแล้วก็มาขันยูนนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ นี่นะครับ เสียงขันโยนของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันใหม่เนาะ เดี๋ยวผมเข้าไปทำงานก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเจ้าเอเชียนะครับ ยังผึกอยู่นะครับ ยังผึกเข้าพะเนียดอยู่นะครับ ตัวโน้นเริ่มเก่งแล้วนะครับ เจ้าสองนะ เก่งแล้วนะครับ เป็นนกต่อแล้วนะครับ เจ้าสองผมก็เปิดแบ่งอยู่นะครับ อาจารย์ท่านใดชื่นชอบนกสองกุกเต็มนะครับ เสียงกลางพุ่งๆ เสียงกลางเปิดๆ นะครับ เสียงก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่นะครับผม นี่นะครับ เจ้าสองกับเจ้าเอเชียนะครับ เจ้าสองที่ผมลงแบ่งอยู่นะครับ แต่เจ้าเอเชียนี้ยังไม่เก่งนะครับ ผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ เจ้าสองนี่เก่งแล้วนะครับ เจ้าสองนี่อยู่สายมือนะครับ กรงใหญ่นะครับสำหรับเจ้าสองเนาะ เจ้าเอเชียก็จะเสียงโตๆ นี่นะครับ แต่ว่ายังผึกอยู่นะครับสำหรับเจ้าเอเชียเนาะ ยังไม่เก่งนะครับ เจ้าสองนี่เก่งแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดแบ่งอยู่นกต่ออยู่สองขุนพลนะครับ เจ้าหนึ่งเพชรแล้วก็เจ้าสองนะครับ อาจารย์ท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ นี่นะครับ เจ้าสองก็จะประมาณนี้นะครับ ลุลันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องวุฒิเขาใหญ่สาย 2 ด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม